นะ มาครับ สวัสดีครับ กินแซ่บแบบเบียร์มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นะครับ หมูแดดเดียว แจ่วครับพี่น้อง วันนี้ขอเป็นอาหารอีสานบ้านๆนะครับเด้อ แต่ว่าอันเป็นอาหารที่หายากที่สุดในรัสเซียครับพี่น้อง กว่าสิได้กินครับ ขั้นตอนหลายอย่าง หน่อไม้ที่ไปลักมานั่นแหละครับ เอาละครับ กินกันเลยครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง กินเลยครับ นี่ครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนำนะครับนะ ใส่เห็ดนางฟ้า หมดคำแล้วนะครับ โอ้ อยากกิน บ่ได้กินโดนแล้วครับ แกงหน่อไม้นี่ อยู่รัสเซียหากินยากครับ นัว หน่อไม้บ้านครับ แซ่บดี หน่อไม้ข้างทางนะ มาเลยครับ แซ่บๆนำกัน แซ่บหลาย <laughs> จะว่าได้กินอาหารธรรมดา บ่ธรรมดานะครับเด้อ หมูแดดเดียวหวานๆเค็มๆครับ ได้หยังกินข้าวนะครับนะ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันนะครับเด้อ มาครับ ครับ ปิดไว้ก่อนครับ ข้าวแห้ง มันสิเซาฮ้อน มาครับ มีแฮงครับ ข้าวฮ้อนๆ ผักอีตู่ใหญ่ครับ ผักอีตู่ใบใหญ่ๆ ก็มีได้อยู่เนี่ย มีน้องอัน FC ถามมา ว่าอันอาหารทะเลอยู่อันรัสเซียเมืองที่ข้อยอยู่นี่ครับ แพงบ่ เดี๋ยวสิมาบอกราคานะครับ แล้วว่าราคากุ้งปลาหมึกแพงส่ำใดครับ ขอกินข้าวก่อนนะ ลูกโดดเผ็ดๆ แล้วนะ อากาศร้อนครับพี่น้อง ร้อนแล้วอยู่นี่ แซ่บ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คันบ่ไปลักมาก็บ่ได้กินหรอกเนี่ย กว่าสิได้กิน บ่ได้หากินง่ายๆเด้อ อยู่รัสเซีย แกงหน่อไม้สด ผักแห้งบ่ได้ แค่น้ำแกงกระเด็นใส่ตาพี่น้อง ยันน้ำอยู่ไหนนี่ แซ่บครับ จริงๆว่าสิบ่อันเฮ็ดลงคลิปหรอกครับพี่น้อง แต่ว่าอันบ่มีแนวสิลงคลิปมื้ออื่นก็เลยเอามาลงนะครับ เอามาลงแล้วจักไผสิมาเบิ่งเนาะ แกงหน่อไม้ซื่อๆ แกงหน่อไม้หมูแดดเดียว แจ่วข้าวเหนียวนะครับ มันบ่วิเศษวิโสนะครับ แต่ว่ามันสำคัญกับเฮา ดีกับเฮาหลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่เมืองไทยเนาะ บ่ได้หากินง่ายหน่อไม้น่ะ โอ้ แซ่บแซ่บ ผักอีตู่ครับ เผ็ด เผ็ดลูกโดด เดี๋ยวสิมาบอกราคากุ้งนะครับ กุ้งสดที่ขายเป็นถุงแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ 1 กิโลนะครับพี่น้อง กุ้งสด 1 กิโล มันจะมีที่เคยซื้อมานะ 1,200 รูเบิลครับ ก็ตกประมาณ 600 บาทบ้านเฮาต่อ 1 กิโลครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มันมีหลายราคาครับ แต่ว่าที่เราเลือกมาคือถูกที่สุดแล้ว 1,200 รูเบิล ประมาณ 600 บาทบ้านเฮาครับ ปลาหมึกก็ 700 รูเบิลครับ 350 บาทบ้านเฮา ปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกสายนะครับ 1 กิโลนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็คิดฮอดคิดถึงนะครับ ย้านบ่มีคลิปลงมื้ออื่นก็เลยเอาแกงหน่อไม้กับหมูแดดเดียว ข้าวเหนียว แจ่ว มากินให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ คันบ่ถึกอกถึกใจก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับนะ คันมักก็ให้กำลังใจครับ โดยการกดไลค์นะครับนะ กดไลค์ กดติดตามให้นะครับ คลิปนี้นะครับ กะแค่นี้ก่อนนะครับนะ กินแซ่บแบบเบียร์นะครับพี่น้อง เราขอตัวไปก่อนนะครับ ก่อนสิไปนะครับ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีสบายนะครับ อยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่จนนะครับ มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับเด้อ โดยเฉพาะวันที่ 16 ที่ใกล้สิถึงนี้นะครับเด้อ มื้อนี้ สวัสดีครับ